นี่ครับให้เพื่อนๆ สวัสดี FC ตีผึ้งอีกครั้งนะครับ รังนี้พิกัดตำแหน่งอยู่ที่ ข้างโรงเรียนบ้านของชัยธงนะครับ มีน้องคนหนึ่งเขา ได้บอกผมมานะครับ ก็ หลังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่วันนั้นผมดูที่รูปที่น้องเขาให้มานี่โอ้โห ผมนี่อยากจะรีบมาเลยนะครับ แต่ว่า มันติดภารกิจก็เลยยังมาไม่ได้ วันนี้ ว่าง ก็ ออกมา ตาม ที่น้องเขา ได้บอกไว้นะครับ นี่ตอนนี้ยัง ไม่ได้ลมควันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศกันไปก่อนนะครับ ผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC คนตีผึ้งอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็เป็นหลังที่2ของวัน ในการออก ตีผึ้งของผมนะครับ ก็เข้าตั้งแต่หนองจอกมาเลยนะครับ วันนี้ หนองจอกออกมาปากของเกียวเข้าละลอง ออกจากละลองก็บึงมา ที่ของชัยธงนี่เลยนะครับ ก็ มี น้องเขาบอกมาทั้งคู่แล้วครับ เพราะว่า เขา เจอไว้แล้วก็บอกให้ผมมา ดูตี ผมก็มาตามที่น้องเขาได้บอกไว้ ก็วันนี้ก็คงจะ ไม่ได้ออกหาทั้งวันนะครับ เพราะว่าวันนี้ตอนเย็นมีภารกิจ ที่จะต้องไป ทำนิดหน่อยนะครับ ก็เลยต้องกะว่า กลับแต่วัน ก็หลังนี้ก็ไม่สูงนะครับ ความสูง ไม่เท่าไหร่นะครับ ต้นมะขาม ขึ้นง่ายลงง่ายครับ ก็ มันอยู่เคียงทางนะครับ ที่น้องๆเขาเห็นไว้ ก็วันนี้พอดีมีเวลาก็เลยมา ก็ผมก็อยากจะฝาก ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆช่วย ติดตาม เพจของผมชื่อเพจว่า ล่าประสบการณ์บายนายเบียร์นะครับ แล้วก็ผมก็มีช่อง YouTube ลองหัดทำใหม่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้าไปรับชม ได้ในชื่อ ช่องว่าล่าประสบการณ์นะครับ ก็จะชื่อเดียวกันกับเพจนะครับ ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ติดตามรับชม คลิป และ ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับผม ขอขอบคุณเดี๋ยว ผมขอ ลมควันก่อนนะครับ ก็ ให้ชมบรรยากาศพอคร่าวๆนะครับ วันนี้ <laughs> ฟาวเลยนะครับ รังแกไม่มีน้ำหวานเลยนะครับ รังนี้แกไม่มีน้ำหวานเลยนะครับ ก็ <laughs> คงต้องบอกน้องฟุกว่า <laughs> รังนี้พี่ขอนะครับ เพราะว่า แกตัวทอดออกหมดแล้วนะครับ เหลือเส้นเดียว ตัวเหลือเส้นเดียวนะครับ อันนี้ให้ ซูมให้ เห็นกันชัดๆนะครับ ตัวอ่อนนี้เหลือเส้นเดียวนะครับ เพราะว่า แก่มากนะครับ ตัวอ่อนถอดหมดแล้วนะครับ เหลือเส้นเดียว อันนี้ให้น้องฟุกได้เห็นกันนะครับ ผมก็ เสียดายนะครับ เพราะว่า ช่วงที่น้องเขาบอกผมไม่มีเวลามานะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ไว้โอกาสหน้าเจอ ใหม่แล้วเดี๋ยว ค่อยว่ากันนะครับ ผมก็ ไม่ได้อยากให้มัน ล้างแบบนี้นะครับ ก็เสียดายครับ เพราะว่า น้องเขาบอกไว้น่าจะ เป็นครึ่งเดือนนะครับ น่าจะได้นะครับ ครึ่งเดือนน่าจะได้ เพราะว่า จากที่น้องเขามา ทำงาน น้องเขาได้เจอไว้ ก็ ไม่เป็นไรครับ ได้ลังฟาวลังหนึ่งลังเมื่อเช้านี้ก็เกือบล้างนะครับ ลังเมื่อเช้านี้ก็เกือบล้าง ก็ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ มันก็ได้บ้างเสียบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาครับ เก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้ชมกันไป ถึงแม้จะไม่ได้น้ำหวาน ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ได้บรรยากาศ แบ่งปันให้เพื่อนๆได้ ดูกันนะครับ ผมก็นึกไว้แล้วตั้งแต่ ที่อยู่ข้างล่างนะครับ เพราะผมมองว่าขอนมันแดงครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ สุดท้ายคลิปนี้ก็ผมก็ขอ ฝาก ให้ พี่ๆน้องๆช่วย ติดตาม ในการ ทำคลิปของผมไปเรื่อยๆ ก็ ผมขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ตัวมันก็จะเริ่มกลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ เพราะว่าผมได้ยกครบขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะว่า ตัวจะได้กลับคืนที่นะครับ นี่ครับ ครบจะได้ ฟันไฟจะได้ไม่ ไปกวนผึ้งนะครับ ผึ้งก็จะกลับเข้าสู่รังเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศ ในขึ้นมาแล้วนะครับ เอาสักหน่อยนะครับ เอาสักหน่อย ก็มีบางคนถามว่า ไม่กลัวเหรอครับ ก็พอตีไปเรื่อยๆมันก็เป็นความเคยชินนะครับ มันก็ โดนบ้างไม่โดนบ้าง ก็ ปนๆกันไปครับ ก็ ฝากเพื่อนๆที่ อยาก จะลองทำ แบบ นี้ก็ให้เพื่อนๆ ระมัดระวังแล้วก็ เน้นความปลอดภัย ทั้งตัวเองแล้วก็ฟืนไฟในการเข้าตีผึ้งทุกครั้งนะครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ